สงกรานต์จะมาถึงรวมถึงโควิดก็ยังต้องอยู่กับเราไปอีกพักใหญ่ๆคุณหมอให้คำแนะนำบอกพี่น้องประชาชนยังไงดีฮะเรื่องของการเตรียมตัวตระหนักและระวังยังไงเพราะว่าหลังจากคุณหมอให้รายละเอียดต่างๆมาเยอะแยะมากมายหลายคนน่าจะเริ่มแล้วเราต้องทำยังไงกันบ้าง
ครับ
อวยพรปีใหม่ด้วยก็ดีฮะคุณหมอครับ
อันที่หนึ่งก็ ตกผลึกความรู้ให้นิ่งนะครับ
ครับ
โควิดของไทยขณะนี้ยังไม่ใช่ช่วงขาลง
อืม
อย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องโรคประจำถิ่นนะครับ
ฮะ
อันที่สอง โควิด และรอบที่สี่จากโอมิครอนระบาดง่ายติดง่ายกว่าที่เราเคยเจอในเดลต้าจึงต้องระวังตัวเพิ่มขึ้น กรุณาใส่หน้ากากเสมอเมื่อออกนอกบ้าน
ครับ
หลีกเลี่ยงกิจกรรมหรือพฤติกรรมใดก็ตามที่ใกล้กับคนแล้วต้องถอดหน้ากาก
อืม
เช่นการทานอาหาร นอกบ้าน อันที่สามฉีดวัคซีนให้ครบสามเข็มเพื่อ
ครับ
ก่อนเพราะสองเข็มนั้นรับมือเดลต้าได้แต่รับมือโอมิครอนไม่ได้ต้องฉีดสามเข็ม
อืม
เมื่อเราฉีดวัคซีนครบสามเข็ม เราใส่หน้ากากไม่เปิดโอกาสเสี่ยงโอกาสที่เราจะติดเชื้อโอมิครอน เกือบไม่มีเลยครับ
ฮะ
ในผู้ที่ฉีดวัคซีนสามเข็มแล้วมาบ่นว่ายังติดโอมิครอนนั้นเราพบว่ามีจังหวะของการถอดหน้ากากเสี่ยงเกือบทุกรายครับไม่ใช่เกิดจากว่าท่านฉีดวัคซีนแล้วท่านใส่หน้ากากแล้วท่านติดไม่ใช่ครับเราพบว่าท่านฉีดวัคซีนแล้วแต่ท่านถอดหน้ากาก ดังนั้นจึงต้องฉีดวัคซีนร่วมกับใส่หน้ากากจะป้องกันไวรัสโอมิครอนได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับงั้นแสดงว่าตอนนี้อาวุธสำคัญเลยนอกจากสติต้องตั้งสติอยู่เสมอๆสำคัญคือหน้ากากอนามัยนะครับคุณหมอฮะที่เราอยู่คงต้องใส่อยู่ตลอดเวลาเพื่อความปลอดภัยณขณะนี้
ใช่ครับแล้วก็แนะนำเรื่องการใส่หน้ากากนิดนึงนะครับว่าถ้าท่านไปอยู่ในที่เสี่ยง
ฮะ
ท่านใส่หน้ากากอนามัยเป็นชั้นแรกแล้วใช้หน้ากากผ้าที่มีความยาวกว่าหน้ากากอนามัยใส่ทับชั้นที่สองเพื่อปิดจุดอ่อนตรงข้างกระพุ้งแก้ม เวลาท่านใส่หน้ากากอนามัยท่านจะรู้สึกได้เลยว่าเมื่อกดขดลวดที่ดั้งจมูกนี่จะปลอดภัยดึงมาคลุมใต้คางนี่ปลอดภัยบนล่างแล้ว
อืม ฮะ ครับ
ข้างเนี่ยมันจะเกิดการโยกตัวขึ้นเอานิ้วสอดได้ง่ายตรงนี้ถ้าจะปิดจุดอ่อนของหน้ากากอนามัยก็ใส่หน้ากากผ้าคลุมทางด้านข้างก็จะทำให้การใส่หน้ากากนั้นมีความสมบูรณ์ครบถ้วน
อืม
ครับ